ຕັ້ງໃຈສອນນັກຮຽນແຕ່ລະເທື່ອ. ພາສາອັງກິດພໍເປັນຢູ່ບໍ່?
ໄທບໍ່ໄດ້ເຈົ້າ.
ຮະ? ອ້າວ ບໍ່ເປັນບໍ່ຈັກໂຕ? ຂຶ້ນ ມ.1 ນີ້ຕ້ອງເປັນເດ້.
ໄດ້ແບບ
ເວົ້າໃຫ້ຟັງດູຫາ ແປເບິ່ງດູ ພາສາລາວແປອອກເປັນພາສາອັງກິດເບິ່ງດູ. ຄັບ ສະຫວັດດີ ແລະ ສະບາຍດີເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງສາວນວນອີກແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂດຍ ຫຼືວ່າພີ່ນ້ອງຝັ່ງລາວ ຝັ່ງໄທ ຫຼືວ່າຕ່າງປະເທດ ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າໆເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍ ຕອນນີ້ກໍເວລາຢູ່ 7 ໂມງກວ່າໆ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ ມາພົບມາພໍ້ສາວນວນມື້ນີ້ກໍ ສາວນວນກໍຢູ່ເຮືອນສາວນວນເນາະ ເພາະວ່າສາວນວນກໍຍັງບໍ່ໄດ້ອອກໄປໃສ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍ ກະດຽວສາວນວນກະຊິໄປທັກທາຍສະບາຍດີກັບນ້ອງໆເພິ່ນເລີຍເນາະ. ຕອນນີ້ກະນ້ອງໆເພິ່ນກະກຳລັງຊິຕຽມໄປໂຮງຮ່ຳໂຮງຮຽນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ລະເທື່ອນ້ອງຟ້າໃສເພິ່ນກະຊິມານັ່ງລໍຢູ່ທີ່ສຸກສາລາ ຫຼືວ່າຕູບນ້ອຍສາວນວນເອງນີ້ແຫຼະເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍ ກະມື້ນີ້ກະສາວນວນກະຊິມີແນວເຊີໄພຣສ໌ນ້ອງໆຢູ່ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກະຄືເລັກໆນ້ອຍໆນີ້ແຫຼະເນາະ. ໂດຍ ກະຄືຫຼາຍຄົນກໍອາດຊິຮູ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖ້າວ່າໄປຫານ້ອງກະຊິມີຂອງຂວັນເລັກໆນ້ອຍໆໃຫ້ທາງເພິ່ນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍ ບໍ່ເວົ້າຫຼາຍຢາຍຫ່າງ ດຽວສາວນວນຊິໄປທັກທາຍສະບາຍດີກັບເພິ່ນເລີຍເນາະ. ພີ່ນ້ອງນີ້ ຕອນເຊົ້າໆ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕອນນີ້ທາງເພິ່ນກໍທັງສອງຄົນກໍຍັງກຳລັງຕຽມນັ່ງລໍລົດນັ້ນແຫຼະ ລົດ ເພາະວ່ານີ້ກໍຄືສາຍທາງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງນີ້ ພຸ້ນກໍຄືເຂົ້າໃນບ້ານເນາະ ລົດຊິມາແຕ່ໃນບ້ານພຸ້ນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍສາຍທາງຫັ້ນແຫຼະ ຊິອອກໄປທາງພີ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ທາງພີ້ເນາະ. ໂດຍ ນີ້ກໍຄືໜ້າບ້ານຂອງສາວນວນເອງຫັ້ນແຫຼະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍຊິໄປທັກທາຍສະບາຍດີກັບເພິ່ນເລີຍນີ້. ໂອ້ ເຫຼື້ອມແທ້ເນາະ ຕາເວັນຍ້ອນແທ້. ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ໂອ້ ຫວີຜົມຍັງແວ່ນຮຽບຮ້ອຍ ຕຽມຊິລົງໂຮງຮ່ຳໂຮງຮຽນ. ຊິໄປຮຽນວິຊາຫຍັງມື້ນີ້? ຫື?
ຍັງບໍ່ຮູ້.
ຍັງບໍ່ຮູ້. ເອົາ ແຕ່ລະມື້ຮຽນວິຊາຫຍັງຊະ?
ເພິ່ນຍັງບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນມາ ເພິ່ນຍັງບໍ່ໄດ້ສອນຊ້ຳ. ຕັ້ງແຕ່ຍ່າງຂະບວນມາແລ້ວຍັງບໍ່ໄດ້ຮຽນ.
ເອົ້າ ຊ່າງເວົ້າແທ້ ເວົ້າຄູ່ມື້ຫັ້ນໃດ ບໍ່ໄດ້ສອນຫຍັງ. ອ້າວ ໄປເຮັດຫຍັງຊະຊຸມເຈົ້າ?
ບົດຮຽນມັນຊິເບິດແລ້ວ ເພິ່ນກໍວ່າ ເພິ່ນບອກວ່າໃຫ້ຄ່ອຍຮຽນໄປ.
ໂອ້ຍ ຊ່າງຄູຄືວ່າຈັ່ງຊັ້ນນະ.
ฮะ กวักได้สาเฮียนยังแต่ละมื้อ
บ่ได้เรียน
บ่ได้เฮียน ไปซื่อบ่นะ พากันไปลิ้นซื่อเว้าง่าย
บางเทื่อเพิ่นก็ขึ้น บางเทื่อเพิ่นก็คาเวียก
โอ้เนาะ คือว่าจั่งซั้นครูก็ได้ แต่แล้วว่าตั้งใจสอนนักเรียนแต่ละเทื่อ ภาษาอังกฤษพอเป็นอยู่บ่
ไทยบ่ได้จ้ะ <laughs> บ่ได้ภาษาอังกฤษ
ฮะ อ้าวบ่เป็นบ่จักโต ขึ้นม.1เนี่ยต้องเป็นเด้
ได้แบบ
เว้าให้ฟังดูหะแปลมึงดู ภาษาลาวแปลออกเป็นภาษาอังกฤษมึงดู ไผเป็นกวัก
ภาษาลาว
อันภาษาอังกฤษน่ะภาษาลาวแปลออกเป็นภาษาอังกฤษเป็นแนวใด มีหยังแหน่ที่เรียนผ่านมา ประสบการณ์เรียนรู้
One two three
เอ้อ
มีแบบ one two three แล้วก็ให้เขียนเลขเป็นภาษาอังกฤษ นำ
Two three แปลว่าหยัง
หนึ่ง
หนึ่งสอง เออภาษาลาวเว้าจั่งซั้นแม่นล่ะ Two three one
One
two
one two three four five six seven eight nine ten
three เว้าดังๆแหน่กว่านี่บ่ได้ยินนี่
11 11 12 13 13 15
แปลว่าหยังเอา นับตัวเลขแปลว่าหยัง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
11 12โอ้เก่งๆซั่นน่ะเนาะพยายาม
ฮอด
เรียนฮอดม.แล้วต้องเว้าภาษาอังกฤษได้เด้อซะเจ้าเด้อ
12 ฮอด 12 ฮอด 50 ฮอด100
น้องกิ๊กก็ยังบ่ได้ตื่นแต่นอน <laughs> ชุมเจ้าอันนั้นสองคนสิไปโรงร่ำโรงเรียนแหละ เป็นไดค่ารถค่าลางพากันเสียให้เพิ่นน่ะบ่
ยัง
เฮ้อยังอยู่น้องภาษานี่กวักเด้
ยัง
ยังอยู่ โอ้ยตายแล้วบาด <laughs> เอาเงินใช้มานี่มาเสียค่ารถบาดแม่เจ้าได้บ่ได้เฮ็ดทานบ่
ยังบ่ได้คอด <laughs> ยังบ่มีเวลา
โอ้เฮ็ดหยังเวลาน่ะแม่ซุมแม่เจ้า
เพิ่นรดผัก
ปลูกผักปลูกหญ้าบ่ โอ้ ต้องอันนั้นเด้แหละอันวันที่เท่าไรแล้วมื้อนี้นะ
วันที่ 14
14 นัดหมายเพิ่นแต่วันที่2บ่ แม่นบ่ เออ สิ้นเดือนแล้ววันที่2เนาะแต่ว่ายังบ่ได้มีให้เพิ่นเนาะ เอ้ยเพิ่นบ่ได้ถามเอาบ่
บ่ เพิ่นเว้าว่า
จะเพิ่นโลด
จ่ายมื้อใดก็ได้ คะแนนให้จ่าย
โอ้เพิ่นว่าซั่นถือว่าเพิ่นดีอยู่ซั่นเนาะ อนุญาตให้อันนักเรียนหาเงินหาคำให้เพิ่น ก็บ่ได้แบบว่า ดิ้นรนแบบบังคับเนาะ เอาพยายามสหายเพิ่นเด้อ
โดย
ก็มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายก็เป็นเงินเล็กๆน้อยๆเด้อก็มีทางผู้ใหญ่เพิ่นเอาให้ทางเจ้าหั้นแหละ ให้ชุมเจ้าตั้งใจเรียนเด้อ
โดย
ซื้อแรกก็ให้ประหยัดประหยัด อะไรอันอิหยังมันสมควรซื้อก็ซื้อ บ่สมควรซื้อก็บ่ต้องซื้อ หรือว่าซื้อของลิ้นของหยังอยู่บ่
ยัง
หึ
บ่
ว่ายังจั่งใดล่ะบ่ได้ซื้อว่าสิใหญ่แล้วสิซื้อกินซื้ออยู่ซั้นน่ะว่ะ
มีแต่น้องแหละซื้อ
อ้าวก็เว้าหลายอย่างห่างพ่อแม่พี่น้องก็ทางน้องน้องเพิ่นก็สิไปโรงร่ำโรงเรียนเนาะถ้าส่วนน้องกิ๊กก็สิได้ให้เพิ่นนำหลัง เพิ่นยังบ่ได้ตื่นแต่นอน ผู้ละ100 บาทเด้อ
โดย
เอ้าผู้ใหญ่ทางเก่าแหละเพิ่นสนับสนุนเข้ามา
ขอบใจ
ภาษาก็
ใจ
ก็ให้ทางเจ้าอวยพรให้ทางผู้ใหญ่เลยเนาะบ่ซักซ้าเสียเวลา
ขอบใจเด้อ อยู่ดีมีแรง ความเจ็บก็อย่าให้ได้ ความไข้ก็อย่าให้มี ขอให้เพิ่นปรารถนาสิ่งใดขอให้เพิ่นสมความปรารถนาเด้อ เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานตลอดไปเด้อ สาธุ
นะก็
ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี ขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
สาธุเนาะลูกๆหลานๆเพิ่นก็อวยพรให้ประมาณส่ำนี้แม่พี่น้องก็ยังบ่เรียนรู้เก่งเท่าใดเนาะหาความคิดปัญญายังบ่ได้ฉลาดเฉลียวปานใดความคิดก็ยังบ่ได้เต็มสมองว่าซั่นซะยังแบบคิดแบบยังบ่จักหยังเว้าง่ายๆนี่เนาะเอ้าก็บ่เป็นหยังเพิ่นก็อวยพรได้ส่ำนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาทางเจ้าก็สิได้ไปโรงร่ำโรงเรียนแหละเนาะ
โดย
สบายดีสบายดี
สบายดี
พ่อแม่พี่น้องหลังจากที่ว่าสาวนวลมอบเงินมอบความให้ทางน้องๆนักเรียนแล้วเนาะสาวนวลก็สิมาเว้าเรื่องมื้อวานนี้เนาะไปพ้อกับทีมงานพ่อแม่พี่น้องก็บ่าวลาวเนาะบ่าวลาวบ่าวลาวสตูดิโอก็เพิ่นก็มาแจ้งข่าวบุญเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่สาวนวลก็ได้รับซองที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เป็นซองออกสื่อคักแน่พ่อแม่พี่น้องนี่มันก็สิย้อนเนาะพ่อแม่พี่น้องจักแนวใดเนาะข่าวบุญเนาะวัดข่าวบุญพ่อแม่พี่น้องก็ออกสื่อสาวนวลชวนชื่นเนาะแต่ละคนก็ ทีมงานซูเปอร์ยูทูบเนาะ ก็แจกเบิดทุกผู้ทุกคนพ่อแม่พี่น้องแต่ละคนก็ได้ผู้ใดบ่มีชื่อก็ทางว่าลาวเพิ่นก็สิได้ไปพิมพ์ชื่อใหม่ออกมาให้เนาะ เพราะว่าเพิ่นก็หลายผู้หลายคนก็สิจื้อบ่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะจำบ่ได้หั้นแหละ ทางสาวนวลก็ได้รับเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องก็บ่ฮู้ว่าสาวนวลก็สิได้ เอาเงินส่วนทานนี่ ใส่ส่ำใดเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ส่ำเฮามีหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวนวลก็บ่ค่อยมีดอกอันเรื่องว่าเรื่องเงินเรื่องคำเนาะถ้าว่าไล่มาก็มีแต่ ซื้อจ่ายใช้ภายในครอบครัวพ่อแม่พี่น้องซื้อแลกแบบ แนวจำเป็นหั้นแหละเนาะโดยก็บ่ได้ค่อยได้เก็บได้ไว้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าท่านผู้ใดเนาะ FC ทุกๆท่าน หรือว่าผู้ใหญ่ใจดีเนาะอยากร่วมสนทานอยากร่วมบุญ อีหยังก็ว่าลาเว้าเมื่อวานนี้สร้าง ศาลาบัดนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยากร่วมสนทานก็ ให้ทางสาวนวลเป็นสะพานบุญให้ก็ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยสาวนวลก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยากร่วมบุญสนทานนำกันเนาะโดยก็เป็น <coughs> วันที่18พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตรงกับวันที่17เนาะเดือน4ปี2023พ่อแม่พี่น้องเอ้ย12ค่ำเดือน 5ลาวเนาะพ.ศ. 2566พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย ก็คือเป็น มื้อแท้เพิ่นเนาะ แต่ว่ามื้อในมื้อวันอังคารแฮม13ค่ำเดือน5ลาวพ่อแม่พี่น้อง บ่าวลาวเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เพิ่นก็นำเอาซองนี่ซองบุญสุนทานมาให้ทางสาวนวลเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะไปร่วมนำกันพ่อแม่พี่น้องถือว่าแล้วแต่ใจศรัทธาเนี่ยเนาะส่ำเฮามี ส่ำเฮาได้พ่อแม่พี่น้องเนาะ ปัจจัยส่ำเฮาได้แล้วเฮาก็ใส่ซองนี่แล้วก็ไปมอบให้ทางเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย ก็สาวนวลมื้อนี้ก็ เอาเงินให้น้องๆเนาะไปร่ำไปเรียนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวนวลก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สนับสนุนเข้ามาตลอดพ่อแม่พี่น้องก็เพิ่นก็ให้ ผู้ละ100 บาทพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวนวลก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทางเพิ่นเนาะที่ยังเป็นห่วงเป็นใย ทางน้องๆเพิ่นกำลังร่ำกำลังเรียนพ่อแม่พี่น้องพอได้ซื้ออยู่ซื้อกินหั้นแหละเนาะโดยต้องขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายหลายพ่อแม่พี่น้อง ความเจ็บก็อย่าให้ได้ความไข้ก็อย่าให้มีเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้เพิ่นได้สมความปรารถนาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ในหน้าที่การงานขอ ให้เพิ่นเจริญเจริญเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอให้เพิ่นเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานต่อไปอีกเนาะเบิ่งแยง คนทุกข์คนยากหรือว่าคนที่ยังขาดเขิน ขอความเมตตาและก็ ขอให้เพิ่นดูแลไปตลอดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สาธุ สาวนวลก็ได้ ก็บ่มีความเว้าหลายพ่อแม่พี่น้อง ก็สิประมาณนี้เนาะ <laughs> สาวนวลก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหั้นแหละ จำนวนเงินก็ 300 บาทพ่อแม่พี่น้องเอ้ย รวมทั้งเบิดเนาะ 500 บาท แต่สาวนวลก็ไปให้ทางน้องน้ำคนละ 100 บาทเนาะ น้องชาย 100 น้องน้ำ 100 พ่อแม่พี่น้อง ก็เป็นผู้ใหญ่ผู้เดียวหั้นแหละเนาะ แล้วก็ทางน้องกวัก น้องพาไซ พ่อแม่พี่น้องก็คนละ 100 เนาะ ก็เป็น 400 ยังเหลืออยู่ผู้หนึ่งพ่อแม่พี่น้อง ก็คือน้องกิ๊กเนาะ เพิ่นก็ยังบ่ตื่นนอนพ่อแม่พี่น้อง แนวใดก็สิได้ให้เพิ่นอยู่เนาะ จำนวนเงินก็ 300 บาทเนาะ ให้ทั้งเพิ่นสามคนเนาะ ก็ดีมุกดีใจ สาวนวลก็ได้ ทั้งเพิ่นก็ได้รับที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอา สำหรับคลิปนี้ก็สาวนวลก็สิได้อำลาพาจากทุกๆคนไปก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปพบไปพ้อสาวนวลคลิปหน้าเนาะ ก็อย่าลืมติดตามแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์ให้สาวนวลแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี